ปราสาทนาโกย่าครับวันป่นพำ นี่ฮะปราสาทนาโกย่า
หาหมอแล้วมันไม่ชัวร์ไงไอ้นี่เรารู้ไงมันชัวร์ไง มันชัวร์ไง
นี่ครับปราสาทนาโกย่าครับ ยิ่งใหญ่สูง นี่คือบรรยากาศของปราสาทนาโกย่านะครับชั้นบน มีช่องให้อากาศเย็นๆไหลเข้ามา ก็ไม่ร้อนครับ ขึ้นลิฟต์มาชั้นห้าแล้วเดินขึ้นบันไดหน่อย มีของที่ระลึกขายครับ ที่ระลึกขายด้วย
ทัวร์ background ข้างหลังเนี่ยสีสีแสงๆเยอะๆเนี่ย
เดิน เป็นพวกพวงกุญแจกับปลาครับเป็นปลามังกรแต่ว่าโดยชื่อมันเนี่ยผมจำชื่อภาษาญี่ปุ่นไม่ได้มันแปลว่าปลาโลมา แต่ตัวมันมีเกล็ดมันเพราะฉะนั้นมันไม่ใช่โลมานะครับมันเป็น ปลามังกรมากกว่า ก็จะมีกล้อง ให้ส่องดูครับ นี่ครับ บนยอดสุดก็ไม่ไม่ใหญ่เท่าไหร่ก็ประมาณนี้ครับ นี่เป็นกล้องอีกแบบหนึ่งต้องหยอดเหรียญนะครับ ที่หยอดเหรียญตรงนี้ เราสามารถส่อง ดูได้ นี่ครับครบรอบหนึ่งแล้ว นี่เป็นบันไดที่เราขึ้นมา ลิฟต์จะมาแค่ห้าครับอันนี้อยู่ชั้นหกนี่ครับในปราสาทนาโกย่ามันจะ มีปลาเนี่ยครับให้ต่อคิวขึ้นมานั่งซึ่งมันอยู่บนยอดปราสาทด้วย ก็เลยวุ่นวายพอสมควรครับ
โอเคอ่ะมองดูตรงนี้ด้วยดูตรงนี้ดูตรงนี้
นี่ลงมาชั้นหนึ่งครับน่าจะเป็นชั้นสี่ ก็จะมีปืนในยุคนั้นนะครับแล้วก็ชุด สมุไร เนี่ยชุด คล้ายเสื้อประจำตระกูลก็จะมีตา
มันจะมีทั้งพวก เป็นเป็นตราของพวกตระกูลต่างๆคือเป็นตัว เป็นก็เรียกแบบ เขาเรียกอะไรอ่าเป็นพวก cover เป็นพวกเนี้ยครับ
นี่เป็นเกี้ยวครับ อันนี้น่าจะเป็นห้องปิ้งย่างแล้วนะฮะ ก็ชุดอาหาร ไฮโซมาก น่ากินมากครับ นี่คือห้องครัว แล้วก็มีการจำลองห้องครัว ห้องสมุด ห้องเขียนหนังสือ ครับ แล้วก็เดินลงมาครับ ชั้นสองนี่ครับ เป็น พวกเอกสารหลักฐานตอนในยุคที่มันเกิดสงครามและเขาโยนทิ้งระเบิดที่ปราสาทเนี่ยฮะ แล้วก็เลยทำให้เกิด คนตายไฟไหม้ครับ ปราสาทก็เสียหาย เขาก็ซ่อมขึ้นมา หรือสร้างน่าจะสร้างใหม่เลยครับ อันนี้เป็น ประวัติศาสตร์ครับชั้นนี้ เป็นห้องทำงานยุคนึงของห้องทำงาน นี่เป็นผังของปราสาท